เรื่องราว ที่เหลือเชื่อ และสิ่งลี้ลับ ที่น่าสะพรึงกลัว ชวนให้ขนหัวลุก น่าสยดสยอง ท่านใด ที่ไม่เคยประสบพบพานกับตัวเอง ย่อมจะไม่เชื่อ ว่าเหล่าวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวนั้น มีอยู่จริง เรา ขอเชิญท่าน มาร่วมขนหัวลุกไปด้วยกัน ในเรื่องเล่าหลอนๆ สยองขวัญไปด้วยกัน กับพวกเราในรายการ เรื่องลึกลับนิยายสตูดิโอ ขอเชิญท่าน เข้าสู่ช่วงเวลาที่น่าสะพรึงกลัวได้ณบัดนี้ ในตอนที่มีชื่อว่า โดนผีหลอกตอนเป็นเด็กวัด จากกระทู้พันทิป เรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อประมาณสิบปีที่แล้ว ตอนช่วงประมาณตอนป สี่ ที่หมู่บ้านผมมีคนตายเฮี้ยนคนหนึ่ง เขาตายโดยฆาตกรรม ตอนนั้นผมเป็นเด็กวัดอยู่ครับ ไปงานศพเสร็จก็ขอพระอาจารย์กลับที่วัดกับเพื่อนอีกคนก่อน ระหว่างทางกลับก็คุยเล่นๆไปเรื่อยๆ แล้วอยู่ๆ ด้วยเพราะอะไรก็ไม่รู้ ผมพูดขึ้นมาว่า ทำไมตายดีๆไม่ชอบทำไมต้องแขวนคอตัวเองตายด้วยวะ ด้วยน้ำเสียงที่ฟังแล้วคันหู ถ้าย้อนไปได้จะตบปากตัวเองสักที ซึ่งตามชนบทประมาณ หนึ่งถึงสอง ทุ่ม หมู่บ้านก็เงียบหมดแล้ว ผมกลับจากงานศพถึงวัดประมาณสี่ทุ่มกว่าๆ ตอนนั้นก็ยังไม่หลับก็เล่นเกมจากโน้ตบุ๊กรอพระอาจารย์กลับมา ประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนพระอาจารย์สองท่าน ก็กลับมาผมกับเพื่อนก็แยกไปนอนอีกฝั่ง พระอาจารย์ก็แยกไปนอนที่ห้องของท่าน ซึ่งหัวเตียงของท่านติดกับหัวเตียงห้องของผม พอตกดึกประมาณหนึ่ง ผมเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ อยากอธิบายเพิ่มว่าห้องที่ผมกับพระอาจารย์นอนอยู่เป็นกุฏิปูน ที่ติดกับกุฏิไม้อันเก่าที่แยกออกมาต่อเติมเป็นกุฏิปูนที่นอนอยู่ กุฏิไม้อันเก่าเขาจะเสียบเสาเต้นยาวๆไว้ใต้ถุน เวลามีคนเดินหรือน้ำหนักที่มากๆลงเสียงเสาเต้นจะกระทบกับแผ่นไม้แล้วมีเสียงขึ้น แล้วหน้าห้องประตูห้องนอนผมจะมีตู้เก็บอาหารเป็นตู้ไม้ แล้วซ้ายมือทางประตูจะเป็นห้องน้ำ ต่อที่ผมเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆคือผมได้ยินเสียงเสาเต้นเริ่มกระแทกกับพื้นไม้ของกุฏิดังขึ้น กลึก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  เหมือนคนกำลังเดินเข้ามา จากนั้นก็หยุดอยู่ที่หน้าประตูห้องผม จากนั้นเสียงก็หายไป ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไร จากนั้นผมเริ่มได้ยินเสียงเปิดตู้เก็บอาหาร เสียงแอด แล้วก็ปิด ตึก ผมเริ่มคิดว่ามีขโมยมาหรอในวัด ก็ไม่น่าใช่ พระอาจารย์ออกมาหาไรทานหรอ เสียงเปิดประตูห้องพระอาจารย์ก็ไม่ได้ยิน แถมอาจารย์ก็ไม่ฉันเวลานี้ ก็ไม่น่าใช่อีก จากนั้นผมก็เริ่มได้ยินแบบนี้ซ้ำๆ ซ้ำๆ เสียงเปิดตู้อาหารเสียงปิ่นโตในตู้กระแทกกัน เหมือนคนกำลังหาอะไรกิน แล้วเสียงตู้ก็ปิดลง ตึก สักพักก็ได้ยินเสียงเดินมาหน้าประตูอีกรอบหนึ่ง แล้วเสียงเคาะประตูเบาๆก็เริ่มขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อก ผมก็พยายามคิดว่าสุนัขที่วัด มาเกาหมัดหน้าประตู แล้วขาอาจจะกระแทกกับประตูก็ได้ แต่อีกใจก็คิดว่า ขั้นบันไดหน้าประตู มันต้องก้าวขาลงเลยนะ แล้วสูงด้วย จากนั้นเสียงก็เดินไปห้องน้ำ แล้วเหมือนพยายาม จะดึงประตูห้องน้ำ แต่ทว่าประตูห้องน้ำห้องนั้น มันแน่นมากดึงธรรมดาไม่ได้ ต้องกระชาก พอเสียงดึงสองถึงสามครั้งไม่ได้ เสียงนั้นก็หายไปอีก แต่ก็ไม่นานนัก สักพักเสียงนั้น ก็เดินตรงมา จากกุฏิไม้ตรงมายังประตูหน้าห้องที่ผมนอนอยู่ แต่ทันใดนั้นเองเสียงเคาะประตูรัวๆ ก๊อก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  แล้วเสียงนั้นค่อยๆช้าลงช้าลง ช้าลงไปเรื่อยๆ ขณะนั้นผมทำอะไรไม่ถูก ตกใจสุดขีดทำได้อย่างเดียวคือ นอนคลุมโปง แต่ถึงกระนั้นด้วยความที่อยากรู้อยากเห็น ผมเลยมองผ่านช่องใต้ประตู ในขณะนั้นจะมีแสงจากพระจันทร์ฉาดลงมา แต่ถึงกระนั้นก็ไม่เห็นอะไรอยู่ดี ไม่มีเงาอะไรเลย ทั้งๆที่เสียงเคาะยังดังอยู่ณขณะนั้น ความคิดที่ว่าเป็นสุนัขดับวูบเลย แล้วกลับมาคลุมโป่งเหมือนเดิมครับ ทุกอย่างในเวลานั้นคือเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นดัง ใจหนึ่งก็อยากร้องไห้ อีกใจหนึ่งก็คิดว่า เราคงคิดไปเองแล้วกระมังหรือเราหูฝาด จนกระทั่งได้ยินเสียงคนเดิน เสียงนั้นเดินเข้ามา จากกุฏิไม้มาห้องผมเลย แต่รอบนี้ที่ไม่เหมือนเดิมคือไม่เคาะ และเดินตรงทะลุเข้ามา แล้วหยุดยืนอยู่ตรงปลายเท้า จังหวะนั้นคือใช่แน่ๆ กูว่ากูโดนแน่ๆ ความรู้สึกตอนนั้น เหมือนคนกำลังยืนตรงปลายเท้าแล้วมองลงมาที่ผม ตอนนั้นคือ ทั้งเหงื่อแตกทั้งได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ผมอยากจะสะกิดเพื่อน ที่นอนอยู่ฝั่งซ้ายมือของผม แต่ถึงกระนั้นก็ไม่กล้าอยู่ดี จากนั้นเสียงก็ขยับไปอยู่ตรงปลายเท้าของเพื่อน แล้วเสียงก็ค่อยๆนอนแนบ นอนทับเพื่อนลงไป ในใจตอนนั้น จะมานอนชิดกูทำไม แล้วเสียงที่ได้ยินคือเหมือนคนอายุเยอะหายใจแรงๆเพราะเหนื่อย แวบหนึ่งผมจำได้ว่า เพื่อนมันเคยบอกว่า มันได้เอาไฟฉายไว้บนหัวนอน ถ้าจะเข้าห้องน้ำ ให้เอาไปได้เลย ทันใดนั้นผมรวบรวมความกล้าแล้วเอามือ ออกไปคลำบนหัวเตียงเพื่อที่จะหยิบไฟฉาย แต่ถึงกระนั้นก็หาไม่เจออยู่ดี หัวเตียงไหนของมันวะ ผมคิดในใจอยู่ณขณะนั้น แล้วก็รีบเอามือเข้าใต้ผ้าห่มอย่างไวณเพลานั้นน้ำตาผมเริ่มมาละ จึงรวบรวมความกล้ารอบสุดท้ายที่เหลืออยู่ คือปลุกเพื่อน ซึ่งเพื่อนกับตัวที่หลอกผมณขณะนี้มันนอนอยู่จุดเดียวกัน ก็คือมันนอนทับร่างของเพื่อนผมอยู่ณขณะนั้น แต่ถึงกระนั้นผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เช่นนั้นคงไม่เป็นการดีแน่ๆ ผมรวบรวมความกล้า แล้วเอามือไปเขย่าเพื่อน แต่ทันใดนั้นเองที่ผมเอามือไปแตะเพื่อน ก็ต้องชะงักขึ้นมา วินาทีนั้นผมทำอะไรไม่ถูก เพราะสิ่งที่แตะโดนมันเหมือนหน้าแข้ง แต่ทว่ามันไม่ใช่ขาของเพื่อนผม แต่มันเป็นขาของผู้ใหญ่ ที่ใส่ผ้าขาวม้าอยู่ณขณะนั้น แล้วมันแฉะๆด้วย รู้ได้ไงว่าผ้าขาวม้า เพราะผ้าขาวม้าเป็นผ้าที่โคตรจะบาง และคนที่ใช้ส่วนมาก จะเป็นคนที่มีอายุเยอะ คิดได้เช่นนั้นผมรีบเอามือออก แล้วรีบเอามือเข้ามาในผ้าห่มอย่างไว แต่ทันใดนั้นเอง เสียงหนึ่งก็แว่วเข้ามากระทบกับโสตประสาทของผม เป็นเสียงของคนแก่ เป็นเสียงที่แหบพร่า ลอยมาอย่างแผ่วเบาว่า หาอะไรอยู่หรอ เสียงนั้นทำให้ผมตกตะลึงพรึงเพริดไปชั่วขณะหนึ่ง วินาทีนั้นทำอะไรไม่ถูกตัวแข็งปากอ้าตาค้างสมองมันมึนทื่อไปหมด อยากจะร้องให้ออกมาให้ได้นะเพลานั้น พอตั้งสติได้ ผมก็ร้องตะโกนออกมา จนกระทั่งเพื่อนกับพระอาจารย์ตื่น แล้วก็พระอาจารย์เข้ามาถามผมว่า เป็นอะไร ร้องทำไม คืนนั้นผมก็ได้เล่าเรื่องที่เจอให้กับพระอาจารย์ฟัง ในขณะนั้นก็เป็นตีสองกว่าๆ เพลานั้นผมก็เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ เช้ามาแม่มารับที่วัด ก็พาผมกลับไปทำพิธีกรรมที่บ้าน เสร็จจากการทำพิธีที่บ้าน ก็พาผมมาทำพิธีที่วัดต่อ จากนั้นก็ได้ใส่ไหมดำ แต่ถึงกระนั้นผมก็ไม่กล้าไปที่วัดนั้นอีกเลย ฝากทุกท่าน กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามในตอนต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับเรา ในรายการ เรื่องลึกลับนิยายสตูดิโอ เพื่อให้เราได้มีกำลังใจ ที่จะจัดหาเรื่องแบบนี้มานำเสนอ ให้กับผู้ฟังกันอีกต่อไป ขอบคุณครับ